มาที่นี่ที่เดียวหน้าเรียวสวยเลยค่ะ ก็คือแบบปกติว่าเป็นคนกรามใหญ่มาก ตรงเนี้ยคือแบบเวลาถ่ายรูปก็คือต้องเข้าแอปตลอด แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบไม่อยากตุ้งแล้วไง อย่างทรงผมอย่างเงี้ยต้องไว้ทรงนี้ เพราะว่าแบบว่ามันจะช่วยปกปิดกรามของเรา มันทำให้เราแบบไม่มั่นใจแบบไม่มั่นใจจริงๆเลยอะไรเงี้ย คุณหมอแบงค์เขาก็บอกว่าจะแบบ renovate หน้าเราให้หมดเลย ก็คือแบบว่าจะช่วยยกกระชับ เก็บแก้ม เก็บกรามอะไรเงี้ย คือขึ้นไปแบบสวยครบจบในวันเดียวเลย จะบอกว่าในห้องเนี่ยชิลมากๆเลย แล้วก็คุณหมอเนี่ยถามตลอดเลยว่าแบบเราเจ็บไหมอะไรไหม และที่สำคัญคือคุณหมอแบบว่าโปรมากๆเลยนะคะ ก็คือใช้เวลาแบบไม่นานเลย ไม่กี่นาทีก็เสร็จออกมาสวยแน่นอนค่ะ ใครอยากหน้าเรียวหรือว่าอยากลดอายุนะคะ มาปรึกษาได้ที่ The Venisia Clinic ได้ทุกสาขาเลยนะคะ